ก่อนที่จะได้ดูปอบหน้าปลวกแบบเต็มๆในโรงภาพยนตร์เราลองมาให้คะแนนกันก่อนดีกว่าว่าในทีมนักแสดงของหนังเรื่องนี้ใครมีโอกาสที่จะเป็นปอบหน้าปลวกตัวจริง
รับบทเป็นแหลมค่ะ เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารชอบโดนกลั่นแกล้งค่ะ ถูกกลั่นแกล้ง
น้องแม็กกี้มีคันไม้คันมือให้เห็นแล้วครับเข้าข่ายปอบอยากกระซวกไส้นะครับแบบนี้
ก็เป็นเจ้าของกิจการโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์ไม้แต่จริงๆแล้วคือเราเรียนมาจากต่างประเทศแล้วก็เรียนในด้านของเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาครับ
โทนี่ก็ดูปกติดีแต่อย่าเพิ่งวางใจไปครับดูดูกันไปก่อน
ในเรื่องจะเป็นคนที่แบบ งงมึนๆตามเพื่อนนะคะแต่ว่า
อ้าวดูดนิ้วทำไมอ่ะ
ขอแฮะพี่มีเลือดปะคะ
ขอกินเลือดแล้วอย่างนี้ชัดเจนแล้วครับ
character เหรอชอบพูดไทยคำอังกฤษคำ
น้องคนนี้มาแนวปอบวินเทจครับกับท่าปอบหยิบ
คิดว่าตัวเองอยู่ในหนังฮอลลีวูดอะ เข้าใจปะ
หยิบไม่พอมีเลียปากด้วย
เป็นมิกิค่ะ ซึ่งมิกิเนี่ย จะเป็นคนหลายบุคลิกค่ะ แบบเดี๋ยวก็จะเป็นนางเอกเกาหลี แล้วก็บางทีก็อาจจะเป็น คุณบุญเรื่อง เป็นผู้หญิงสูงศักดิ์
น้องคนนี้เธอก็เก็บคะแนนไปได้ไม่น้อยเลยครับ
ภาพยนตร์เรื่องปอบโอ๊ย เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แอบรักแอบชอบเจ้านายก็เป็นเรื่องราวของทุกคนต้องมโน จนบางครั้งมโนจนรู้สึกว่าเอ๊ะใครที่เป็นใครไม่เป็น บอกได้คำเดียวเลยว่า ทุกคนต่างก็เหมือนปอบทุกคนต่างก็เหมือนปอบ
ครับพี่ครับแต่ผมว่าตอนนี้พี่เหมือนสุดแล้ว
แตกต่างจากปอบที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับเป็นการที่ทุกคนเนี่ย ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นปอบนะฮะ
นั่นไงครับโทนี่เริ่มออกอาการให้เห็นแล้วครับ
นี่เป็นเวอร์ชั่นที่ครีเอทีฟมากทำอะไรได้แบบหลายอย่างมาก
ลงตุ่ม เอะอะก็ลงตุ่ม ลงตุ่ม But now 2014 it seems like different แตกต่างอะค่ะ
เรียกว่ามีน้องเขาติดตัวไปด้วยเนี่ยไม่ต้องพกดิกกันเลยทีเดียว
แต่คือทุกคนแยกกันเป็นปอบหมดเลย ว่าแต่พี่รู้สึกคันไม้คันมืออยากกินเลือดยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
หลังจากที่ทุกคนเชื่อว่ามันเป็นปอบใช่ไหมคะ ก็จะเก่งแย่งแล้วก็ปกป้องเพื่อนๆค่ะไม่ให้เข้ามาใกล้ตัวเอง แต่สุดท้ายผลจะเป็นยังไงเนี่ย ต้องคอยดูค่ะ
บอกได้คำเดียวเลยว่ามันแปลกใหม่มากใครกันแน่ที่เป็นหรือทำไมต้องเป็นหรือยังไงก็ต้องเป็นโอ้ยแถวนี้มีไส้ย่างขายไหมคะมีไส้ย่างขายไหมคะ
มีหิวไส้ด้วย
คือคนที่หน้าปวกอะพี่มันเล่นเป็นปอบอีกอะมันใช่ปะ นี่มันอะไรอะ โชคชะตามันเล่นตลกอะไรกันนะกันหนา
อ่ะคุณน้องครับ ดึงไปดราม่าซะงั้น
มันเศร้าแค่ไหนแล้วเหรอ โอ๊ย Give me some blood. I want to drink. Hello.
น้องเขายังหิวเลือดอย่างต่อเนื่องครับ
โอ้คงจะเป็นปอบที่น่ากลัวมากเพราะว่าปกติเราจะเห็นปอบไม่เป็นเวอร์ชันคนแก่ก็จะเป็นเวอร์ชันหญิงสาวสวย แต่ถ้าเกิดหน้าปลวกด้วยแล้ว ฉันว่าสยอง
ครับน้อง แค่น้องคนเดียวพี่ก็สยองแล้วครับ
โอ้โห นอกจากหน้าปลวกยังไม่พอยังต้องเป็นปอบอีกเหรอคะ โอ้โห น่าเวทนาจริงๆ น่าสงสารสุดๆเลยค่ะ
คนที่หน้าปลวกก็ต้องเป็นปอบอีก ก็คิดสภาพแล้วกันนะครับว่า พังขนาดไหน พังขนาดไหน
พังไม่พังไม่รู้ละครับ ไปดูพี่ตุ๊กกี้กันดีกว่า เนี่ยพอถามเรื่องหน้าปลวก แกก็ไม่พูดไม่จาเลยครับ อาการก็อย่างที่เห็นเลย
ใครช่างทำแบบนี้เนาะ
ไอ้คนที่ทำมันต้องถูกผีสิงแน่ๆเลยอะ
ผีบ้าผีบอเลยแหละผีไม่มีในโลก
มันจะไม่มีได้ยังไงอะก็ยังมีศพคนท้องตอนควักไส้อยู่เลยอะ
หรือจะเป็นปอบคะ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการทดสอบเท่านั้น ส่วนใครกันแน่ที่จะเป็นปอบหน้าปลวกตัวจริง คำตอบสุดท้ายรอคุณอยู่แล้วในปอบหน้าปลวก 12 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ